ค่ะ เราจะมาทำในหัวข้อที่สามนะคะ ภงดหนึ่งแบบรายงาน PTAX หนึ่ง เอ็ม ค่ะ ให้เราเข้ามาที่โปรแกรมเลยนะคะ จากนั้นให้เรามาที่ Search Menu ค่ะ Search Menu นะคะ ให้เรา search คำว่า P T A X หนึ่ง M ค่ะ จากนั้นกด Enter ค่ะ เมื่อเราเข้ามาแล้วนะคะ เราก็จะเห็นได้ว่าใบต่อภงดหนึ่งประจำเดือนนะคะ ให้เรามาเลือกช่วงเดือนค่ะ เราจะพิมพ์ช่วงเดือนคือเดือนเดือน ศูนย์สองสองห้าแปด ค่ะ ถึงวันที่ ยี่สิบแปด โทษค่ะ ถึงวันที่ ยี่สิบแปด ศูนย์สองสองห้าแปด ค่ะ เลือกพิมพ์นะคะ จากนั้นให้เรากดปุ่มโอเคค่ะ รอสักครู่นะคะ ให้เราเลือกแสดงหน้าจอค่ะ เลือกปริ้นค่ะ เมื่อเราเข้ามาแล้วนะคะ เราก็จะมีแบบฟอร์ม ภงดหนึ่งประจำเดือนกุมภาพันธ์สองห้าห้าแปดนะคะ ก็จะเห็นได้ว่ามีชื่อบริษัทดีและเก่งนะคะ มีเลขประจำตัวผู้เสียภาษีอากร มีผู้เสียผู้สำหรับผู้เสียภาษีนะคะ ก็คือนางสาวสุดใจเก่งมาก รหัสประจำตัวประชาชน นางสาวนายดีจริงแน่นอน รหัสตัวประชาชน นางสาวงามจริง รหัสตัวประชาชน ยอดเงินที่จะต้องนำส่งในครั้งนี้ และจำนวนเงินของแต่ละคนที่ได้และรวมยอดนะคะ ก็คือ แปดหมื่น บาท จะเห็นได้ว่าเรามีรายละเอียดอยู่สองหน้านะคะ หน้าที่สองนะคะ ก็จะเป็นลักษณะเช่นนี้ค่ะ เลื่อนลงมาได้นะคะ ค่ะ สำหรับถ้าเราต้องการหน้าที่หนึ่งนะคะ ให้เราใส่หมายเลขหน้าหนึ่งเลยก็ได้ค่ะ ข้อมูลก็จะรันให้เราโดยอัตโนมัตินะคะ ถ้าเราจะปริ้นหรือยังไงก็สั่งปริ้นได้นะคะ แต่ในที่นี้เราจะไม่สั่งปริ้นนะคะ ให้เรากด เอฟ สิบ หรือว่า Escape ออก เพราะว่าเราได้บันทึกรายการของภงดหนึ่งแบบเสร็จเรียบร้อยแล้วนะคะ กด เอฟ สิบ ออกเลยค่ะ Cancel ค่ะ สำหรับรายการภงดหนึ่งแบบรายงานและรายงาน PTAX หนึ่ง เอ็ม เสร็จสิ้นเรียบร้อยแล้วนะคะ ขอบคุณมากค่ะ